ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงอุปกรณ์ของทัศน์นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันที่2นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ ลงชิ้นงานเสร็จไปแล้วนะครับ ทั้งหมด5คันนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เราจะลงกันอีกนะครับ ลงกันอีก ก็จะมีเข้ามาอีกประมาณ4คันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่หน้างานนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ก็มีฝนตกสะสมมาเรื่อยๆนะครับ มาช่วงที่ 3-4 วันนี้นะครับ ที่โคกวดนะครับ ก็ได้มีน้ำสะสมนะครับ ก็ทำให้น้ำมันท่วมนะครับ ท่วมหน้างานนะครับ ท่วม เสา footing ครับที่เขาเทเมื่อวานคือเมื่อวานจะไม่มีน้ำ นะครับ อย่างด้านหลังผมนี่นะครับ นี่ครับ จะไม่มีน้ำเลยนะครับ จะแห้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตาม คลองทางด้านนี้นะครับ ทาง ริมทางรถไฟนะครับ ทางด้านหลังของผมนี่นะครับ จะไม่น้ำจะไม่สูงขนาดนี้นะครับ ก็ ผลจาก ฝนตกสะสมมาหลายวันนะครับทำให้เมื่อคืนนี้น้ำมันทะลักเข้ามานะแล้วก็เมื่อคืนก็ตกหนักนะครับ นี่ครับตามด้านหลังของผมนะครับ จะเห็นนะครับจะเป็นทุ่งนานะครับ ก็จะท่วมหมดเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็จะมีรถออกมาแล้วก็จะรถก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ รถของที่มาส่งชิ้นส่วนของทัศน์นะครับเนี่ยรถ กระบะก็ยังได้อยู่ยังผ่านได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เรา ครับเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่า จะมีสภาพเป็นแบบไหนบ้างนะครับ <laughs> ในหน้างานที่ผมจะไปลง อุปกรณ์ทัศน์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็นี่ครับผมจะ ถ่ายให้ดู ตั้งแต่ทางเข้านะครับ ก็นี่ครับตรงทางรถไฟนี่ก็จะท่วมหมดนะครับแต่เมื่อวานจะไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับก็น้ำทะลักเข้ามา แบบเยอะมากนะครับ ก็มา ทุ่งนานี่ก็ หมดนะครับ ก็เขา บอกว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นที่รับน้ำอย่างที่เยอะมากเหมือนกันนะครับ ที่สอบถาม คนที่เขา พื้นเพเขาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขาบ้านเขาอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ครับเขาบอกว่าจะท่วมเยอะกว่านี้นะครับ ก็ต้องดูครับภายในวันสองวันนี้ครับ ว่าน้ำมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เนี่ยผมพาเดินลุยเข้ามานะครับ เดินลุยเข้ามานะครับ ก็น้ำก็ไหลข้ามถนนมาหมดนะครับ นี่นะครับก็ ตรงนี้ก็จะแรงแล้วนะครับ จะน้ำจะไหลแรงนะครับ น้ำก็จะมา เต็มพื้นที่นะครับนี่ครับที่ผมยืนอยู่ก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจาก คืนนี้แล้วก็อีกวันสองวันนะครับ ก็จะน้ำจะมาเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อวานไม่มีน้ำครับน้ำไม่ขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้มาเยอะนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ผมจะพาเดินไปดูด้านในนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น นี่ครับ ตรงเป็นแอ่งตรงนี้ถนนจะสูงกว่านิดนึงนะครับ ก็น้ำก็จะ ไหลเข้ามาทางนี้นะครับ ก็จะออกไปนู่นนะครับ ตรงไอ้ ที่สโตร์ของผมอยู่นะครับ ปั๊บเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในอีกครับ นี่ครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็น สโตร์ที่ผมมา ทำไว้ที่นี่นะครับ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ตู้ออฟฟิศนะครับขึ้นแล้วก็เครื่อง gen นะครับ ตามที่ผมเตรียมไว้นะครับ คือตรงนี้ ผมจะเอาไว้วางชิ้นงานที่ว่าที่จะประกอบนะครับ เป็น rack support นะครับ เป็นขา truss นะครับ แต่มาเช้านี้ก็ ต้องเปลี่ยนความคิดนะครับว่ามัน ไม่ได้แล้วนะลงไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะท่วมมาหมดแล้วครับนี่ก็จะเป็น shop ที่จะเอาไว้ fab ชิ้นงานกันนะครับ ก็ มาถึงนี่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เยอะนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็มาถึงนี่กันแล้วนะครับ ครับเดี๋ยว ช่วงจังหวะที่ผมรอเครนเขาตั้งขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง เสา footing ครับ ที่เขาเทปูนเมื่อวานนะครับ เทปูนกันเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ไม่มีน้ำเลยนะครับ ที่เขาเทปูนกัน ก็เดี๋ยวจะไปดูสภาพกันวันนี้ครับ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็น้ำมันทะลักเข้ามาตามคลองคือเอาไม่อยู่นะครับ กั้นไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าสภาพ ที่เขาเทกันไว้เมื่อวานจะเป็นยังไงครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น พื้นที่นะครับที่ เขาขุด footing กันนะครับ ที่ มัดเหล็กกันนะครับ นี่สภาพก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ผมเอาให้เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือ นี่ครับตรงนี้ที่เขาเทปูนกันเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่มีน้ำเลยนะครับ แล้วดูสภาพครับ อย่างนี้เลยนะครับในน้ำนะครับเหมือนทำงานอยู่กลางทะเลยังไงไม่รู้นะครับ คือน้ำมาเร็วแล้วมาแรงมากนะครับซึ่งน่าจะท่วมเยอะกว่านี้นะครับ หลังจากที่สอบถามกับคนพื้นที่นะครับคือช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ย น้ำจะไหลหลากเข้ามาเยอะมากนะครับ นี่ครับที่เขาเทปูนเมื่อวานนะครับ ก็ท่วมหมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับ แล้วตรงนู้นนะครับที่ผมจะต้องไป ทำการติดตั้งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ไปไม่ได้ก็จบแล้วนะครับ ก็ทำงานหน้าฝนหน้าน้ำก็ แบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงนะครับ เรื่องของธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มันเข้ามาหมดนะครับ ก็ทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักทั้งหมดนะครับ ครับนี่ครับผมก็กลับมาตรงจุดที่ผมทำงานนะครับ ก็ หลังจากที่เครนเซ็ตขาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มยกชิ้นงานลงนะครับ อันนี้เป็นคันที่2นะครับคันแรกเราลงไปแล้วนะครับ วันนี้จะมีทั้งหมด4คันนะครับ อันนี้เป็นการลงชิ้นงานวันที่2นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของทัศนะครับ ที่เอาลงมาเป็นวันที่2นะครับ วันนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ ยกชิ้นงานตัวนี้ออกไปนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ น่าจะ22 ตันนะครับ ตัวนี้คิดว่านะครับ น่าจะ22 ตัน พี่เด็ด รถเทรลเลอร์ไปเลยรถเทรลเลอร์ไปเลย นี่ครับก็ยกลอยแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์เดินหน้าไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เอาชิ้นงานนี้ลงต่ำๆนะครับ แล้วก็สวิงเข้ามาด้านในนี้นะครับ เพราะงั้น ชิ้นงานหนักนะครับ เอาเบสไว้สูงๆอันตรายครับ เทรลเลอร์ก็ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราจะเลียชิ้นงานลงมาต่ำๆนะครับ เพื่อที่จะสวิงเข้ามาเก็บทางด้านในนี้เนี่ยข้างในนี้นะครับ ครับนี่ก็ชิ้นงานตัวนี้เราก็ลงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเหลือข้างบนอีก2ตัวนะครับ คันที่2ก็จบไปนะครับ ครับอันนี้ก็ คันที่4แล้วนะครับ อันนี้เป็นคันที่3กับ4นะครับ ที่เรากำลังลงกันอยู่นะครับ ก็ลงอีก2คันนี้ก็จบนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น handrail jack แล้วก็ปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวไกด์ประกบ roller นะครับ คันข้างหน้านู้นนะครับ ครับนี่คันที่3ก็ ลงเรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับเหลืออีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์พวกปั๊มพวก มอเตอร์พวกแจ็คนะครับ แจ็คสไลด์กับ แจ็ค support นะครับ ก็จะเป็นตู้ control พร้อมนะครับ เนี่ยก็จะ มีปั๊มมีอะไรนะครับ ก็ลงวันนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวคันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะลงกันวันนี้นะครับ ก็พื้นที่ไม่มีนะครับ ก็ต้องเอา ของที่มัน เสียที่ว่าเปียกน้ำไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาไว้ด้านบนก่อนนะครับ ถ้าเราจะประกอบก็ต้องขนย้ายกันใหม่อีกรอบนึงครับ ก็แก้ปัญหาโดยวิธีนี้ไปก่อนนะครับ ครับเหลืออีกคันหนึ่งคันครับ เดี๋ยวเราต้องเอาลงอีก ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนลก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ลงของกันเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ จบไปด้วยดีนะครับ วันนี้4คันนะครับ ก็ อุปสรรคก็เยอะแยะนะครับ เรื่องของน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ลงครบหมดทั้ง4คันนะครับ วันนี้ นี่ครับด้านหลังของผมนะครับ จะเห็นด้านหลังนะครับ ก็ลงครบหมดทั้ง4คันนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้มาดูช่องไก่พาชม ชาแนลนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ ติดตามแล้วก็ได้ รับชมนะครับ แล้วก็ ทุกคำแนะนำนะครับ ทุกคำติชมนะครับ ก็น้อมรับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนลก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ